สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ เช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณค่ะ ทุกๆการติดตามนะคะ การกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์ที่ปุ่มด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ท่านใดที่อึดอัดไม่สบายใจนะคะ อยากปรึกษานะคะ เป็นต้องการ consult นะคะ เปิดไพ่ส่วนตัวนะคะ ก็รับถึง 10 มีนาคมนี้นะคะ add ไลน์ด้านล่างดูรายละเอียดแบบที่ 1 2 3 ได้เลยนะคะ และก็ขอขอบคุณอีกช่องทางหนึ่ง The Tarot of the Prince นะคะ 12 ราศีทำคลิป 12 ราศีที่ช่อง The Tarot of the Prince ท่านใดที่เข้าไปรับชมคลิปแล้วก็ติดตามก็ขอขอบคุณมากๆเช่นกันนะคะ ทีนี้ในวันนี้เช่นเดิมค่ะมาเช็คพลังงานนะคะ ให้กับทุกๆคนค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ในทุกๆเช้าแบบนี้เรามาดูซิว่าไพ่อยากจะบอกอะไรนะคะ กับทุกๆคนบ้างลองดูกันสินะคะ เรื่องราวอะไรที่กำลังจะเกิดขึ้น ขอพลังงานของทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามารับชม วันนี้ใช้ทาโรต์จิ๋วนะคะ ในการทำนายไพ่อยากจะบอกอะไรกับทุกๆคนค่ะ เรามาดูกันซิว่าพลังงานของทุกๆคนในวันนี้ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ในอีก 4 วันนี้ คุณจะได้รับเรื่องราว ข่าวด่วนอะไร ที่กำลังจะเข้ามาค่ะ ในอีก 4 วันนี้ค่ะ Queen of Wands นะคะ 4 วันนี้คุณจะได้รับเรื่องด่วนข่าวดีอะไรขึ้นมา Six of Cups ค่ะ ว้าว จริงๆแล้วพลังงาน Queen of Wands นะคะ คุณเป็นคนที่พลังงานสื่อถึงเรื่องราวความสุขในตัวเองนะคะ แรงบันดาลใจสีสันนะคะ ความเก่งความสามารถเรื่องของการงานนะคะ อาจจะยุ่งมากในเรื่องของงาน อาจจะต้องเติมไฟเติมพลังให้กับตัวเองหน่อย อาจจะมีเรื่องราวที่คุณจะต้องคิดแล้วก็ตัดสินใจนะคะ อาจจะตัดสินใจแบบกระทันหันทันด่วนอะไรแบบนี้นะคะ มีเรื่องกระทันหันทันด่วนให้ต้องตัดสินใจหรือว่าเรื่องราวของอารมณ์นะคะ ความรู้สึกอะไรบางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ ความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างของคุณกำลังนำพาให้คุณได้ก้าวเข้าสู่บางสิ่งที่คุณรอคอย บางสิ่งที่คุณกำลังสร้างกำลังที่จะทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะ ความมีเสน่ห์ความสุขนะคะ แรงดึงดูดในตัวตนของคุณทุกๆอย่างเลยนำพาให้คุณได้เปลี่ยนแปลงแล้วก็เริ่มต้นใหม่ในสิ่งดีๆในทุกๆวันอย่างสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันจะเป็นไปได้หรือเปล่า แต่มันเป็นไปได้อย่างแน่นอนนะคะ มี passion มีแรงบันดาลใจกับตัวเอง มีพลังงานดีๆที่จะเกิดขึ้นในตัวเองด้วย และคุณก็ดึงดูดสิ่งนั้นด้วยเช่นกัน Six of Cups ค่ะ คุณอาจจะได้รับการติดต่อนะคะ อาจจะได้พบเจอเพื่อนเก่านะคะ หรือว่าอะไรเก่าๆกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ Six of Cups ในอีก 4 วันนี้ พลังงานของไพ่ที่ต้องการจะสื่อนะคะ ไพ่หล่นออกมา1ใบขออนุญาตเก็บ 5ไม้เท้านะคะ หล่นออกมาเป็น5ไม้เท้าก็ระวังเรื่องของ พลังงานนะคะ อะไรเก่าๆบางสิ่งบางอย่างที่จะกลับมาเช่นกันนะคะ แล้วก็ อาจจะเป็นใครที่กลับมาแล้วได้พูดคุยนะคะ กลับมาแล้วได้อัปเดตชีวิตการเป็นเรื่องราวความสุขดีๆ แต่ถ้ากลับมาแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะไม่ได้ดังใจ อันนี้ก็ต้องระวังเช่นกันนะคะ แล้วก็ระวังเรื่องของอารมณ์นะคะ ความใจร้อน ความอีโก้บางสิ่งบางอย่างให้สงบ ให้คิดก่อน วางแผนก่อน ใจเย็นๆก่อน ใช้สัญชาตญาณความรู้สึกนะคะ ในช่วงนี้ แล้วก็ห้ามไม้เท้าความขัดแย้งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่ากำลังขัดแย้งกับตัวเองอยู่หรือเปล่านะ หรือกำลังขัดแย้งกับอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะกับใครบางคนนะคะ ก็ต้องระวังเช่นกันนะคะ ข่าวด่วนข่าวดีของคุณในอีก4วันนี้กำลังจะเกิดข่าวดีอะไรเกิดขึ้นกับทุกๆคนคะ Nine of Pentacles นะคะ อัศวินเหรียญ ก็อาจจะมีเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่ต้องใจเย็นๆนะคะ ไปอย่างช้าๆ บางท่านอาจจะโฟกัสงานช่วงนี้นะคะ งานกับเงินนะคะ แล้วก็ สิ่งรอบตัวอาจจะมีอะไรเข้ามาทำให้รู้สึกว่าจะต้อง ยับยั้งชั่งใจนะคะ หรือว่าค่อยๆคิดค่อยๆตัดสินใจในช่วงนี้ไม่ว่าจะทำอะไรนะคะ บางสิ่งบางอย่างก็ต้องใช้เวลากับตัวเองเช่นกันนะคะ ลดเรื่องของบางอย่างในตัวเอง เช่นความใจร้อนความวู่วาม หรือว่าตัดสินใจอะไรช้าไป หรือว่าต้องตัดสินใจอะไรอย่างรวดเร็ว ก็จะต้องใช้ความรู้สึกสัญชาตญาณ การตกผลึก หรือว่าการคิดทบทวนบางอย่างให้มากๆ หรือแฮงแมนนะคะ มันอาจจะมีเรื่องราวที่อาจจะต้อง หยุดนิ่งคิดก่อนหรือว่าใจเย็นๆกับสิ่งนั้นก่อนนั่นเองนะคะ บางอย่างอาจจะไม่ได้ดังใจนะคะ ในช่วง 4 วันนี้ บางอย่างอาจจะไม่ได้ดังใจ 1 เหรียญเงินหล่นมาแล้วนะคะ ในช่วง 4 วันคุณอาจจะได้รับเงินนะคะ อาจจะมีเงินเข้ามาในกระเป๋านะคะ หรือว่าอาจจะได้รับการ offer ได้รับของขวัญนะคะ จากใครบางคนได้รับ สิ่งที่พิเศษอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ อาจจะมีเรื่องราวรู้สึกน้อยๆนะคะ ในช่วงนี้แต่อยู่ๆก็มีเรื่องราวเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นมานั่นเองนะคะ ก็จัดการเตรียมรับบางสิ่งบางอย่างนะคะ หรือใครเข้ามานะคะ เป็นเซอร์ไพรส์แบบไม่คาดคิดก็ได้เช่นกัน อาจจะอยู่ๆก็มีใครเข้ามา เหมือนกับ ชวนไปนะคะชวนไปเดทหรือว่านัดเจอกันแบบนี้แล้วก็เลี้ยงคือเหมือนกับ offer อะไรบางสิ่งบางอย่างในชีวิตให้นั่นเองนะคะ ก็อาจจะเป็นเรื่องราวที่ดีนะคะ ไม่ใช่เรื่องราวไม่ดีเป็นเรื่องราวที่ดีนั่นเองนะคะ แล้วก็ การ เริ่มต้นกับโอกาสใหม่ๆนะคะ บางท่านมีเกณฑ์ได้มีโอกาสใหม่ๆนะในเรื่องของการเงินนะคะ แล้วก็การงานเช่นกัน เพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างอย่าปิดโอกาสตัวเองเพื่อที่จะได้สร้าง 8ไม้เท้าได้สร้างการเติบโตได้สร้างกิจการการขยับขยายสาขาคุณกำลังมีเงินไหลเข้ามากำลังมีเงินไหลมาเทมากำลังมีเงินใช้ไม่ขาดมือกำลังมีโอกาสมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการงาน8ไม้เท้าการเติบโตคุณอาจจะได้รับอย่างที่พูดไปเมื่อสักครู่เลยนะคะว่าอาจจะได้รับการ offer หรือว่าเรื่องราวข่าวดีเรื่องบางอย่างกระทันหันอาจจะได้เซอร์ไพรส์กระทันหันอยู่ๆก็มีเรื่องราวที่ นิ่งๆจะได้ไม่ได้อยู่ๆอ่ะได้ซะอย่างนั้นนะคะได้รับข่าวดีซะอย่างนั้นนะเรื่องการเงินเรื่องการงานเข้ามาได้มีใครมา offer ให้อยู่ๆคิดว่าจะไม่ได้แต่สุดท้ายก็ได้นะคะข่าวดีสิ่งดีๆมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะในช่วง4วันนี้ก็อย่างที่จะต้อง ใจเย็นๆกับบางอย่างจริงๆนะคะแล้วก็เรื่องอีโก้แล้วก็ความใจร้อนนะคะอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ8ไม้เท้าออกมานะคะเรื่องราวที่ไม่คาดคิดคาดฝันที่จะเกิดขึ้นนะคะเรื่องของการเติบโตการขยับขยายการเปลี่ยนแปลงข่าวดีสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นความกระจ่างความชัดเจนกำลังจะเกิดขึ้นค่ะอยู่ที่คุณตัดสินใจด้วยอยู่ที่คุณเลือกอยู่ที่คุณรอคอยอยู่ที่คุณ วางแผนด้วยแล้วก็ตั้งรับด้วยนั่นเองนะคะ9ถ้วยนะคะอาจจะมีใครเข้ามานะคะเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์พิเศษพิเศษอะไรบางอย่างกับคุณในช่วงนี้บางท่านอาจจะมีเกณฑ์ได้ ทำงานทำเงินมากๆเลยในช่วงนี้นะคะแล้วก็เป็นโสดแบบมีความสุขมากๆนะคะโสดแบบมีพร้อมทุกอย่างเลยหน้าที่การงานแล้วก็การเงินนะคะใช้ชีวิตแบบมีความสุขหลั่นล้ามากๆเลยนะคะก็มีเกณฑ์ได้เริ่มต้นกิจการนะคะรุ่งเรืองเจริญรุ่งเรืองในช่วงนี้นะคะใครมีกิจการ plan ในเรื่องของการทำอะไรหรือว่าขยับขยายสาขาอะไรก็มีโอกาสเช่นกันเช่นโอกาส เรื่องของการเติบโตนะคะการเติบโตการท่องเที่ยวหรือว่าอาจจะเสริมตรงนู้นตรงนี้ขยับขยายต่อเติมเปลี่ยนแปลงตรงนู้นตรงนี้แต่ก็ต้องลงทุนกับตัวเองเช่นกันนะคะกว่าที่จะได้สิ่งนั้นมาก็มีความขัดแย้งเกิดขึ้นเช่นกันนะคะ3เหรียญนะคะ2ดาบนะคะวางแผนค่ะนะคะวางแผนมีโอกาสได้วางแผนคิดทบทวนอะไรบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของตัวเองนะคะเช่นวางแผนเรื่องของการเงินวางแผนเรื่องของการงานวางแผนเรื่องของการ เริ่มต้นเปลี่ยนแปลงขยับขยายอะไรที่คิดไว้ plan ไว้นั่นก็คือการปรึกษาหารือนะคะกับบุคคลที่ กับเพื่อนนะคะหรือว่ากับใครนะคะ การปรึกษาหารือการพูดคุยการเจรจานะคะหรือว่าการมีที่ปรึกษานะคะกับทางออกสิ่งนั้นๆนะคะ2ดาบยับยั้งชั่งใจ กับบางสิ่งบางอย่างนะคะใช้ความรู้สึกสัญชาตญาณนะคะ temperance การเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายบางสิ่งที่ยังเจรจาไม่เข้าดีเข้าทางบางสิ่งที่ยังรู้สึกว่ายังไม่ได้อะไรบางอย่างในช่วงนี้ก็ใจเย็นๆอดทนหน่อยนะคะแน่นอนค่ะ4วันนี้มันต้องเป็นอะไรที่รู้สึกได้รับข่าวดีเกิดขึ้นแหละแต่บางอย่างมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้โดยที่เราไม่ได้ทันในตั้งตัวและตั้งใจตั้งรับแต่ว่ามีการวางแผนไว้ก็ดีเหมือนกันคิดทบทวนนะคะให้ละเอียดรอบคอบบางสิ่งบางอย่างที่จะต้อง จัดการก่อนจัดการหลังนะคะ อาจจะมีเรื่องราวที่ทำให้รู้สึกว่า เดี๋ยวบางอย่างค่ะมันจะคลี่คลาย เป็นไปทางที่ดีนะคะ ราชินีเหรียญ Temperance ค่ะ คุณกำลังได้เปลี่ยนแปลง คือบางท่านทำงานหนักแล้วก็ลุยงานมากๆในช่วงนี้นะคะ แล้วก็พร้อมที่จะเติบโตค่ะ พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงโยกย้าย พร้อมที่จะได้รับเงินก้อนเข้ามา หรือว่าอสังหา หรือว่าของชิ้นใหญ่นั่นเอง บางท่านมีเกณฑ์ได้จะวางแผนซื้อรถแล้วค่ะ ซื้อรถหรือว่า ทำอะไรที่มันทำให้กิจการของคุณเติบโตและไปได้ไกลมากๆราชินีเหรียญนะคะ เพราะว่ามีเกณฑ์ได้จับต้องกับสิ่งของชิ้นใหญ่นะคะ ที่จะได้มานั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม หรือว่าจะเป็นการเงินที่เข้ามาแล้วรู้สึกว่าได้เงินเข้ามามากขึ้นคล่องมากขึ้น ขยับขยายกิจการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆมากขึ้น มีโอกาสใหม่ๆมากขึ้น มีงานใหม่เข้ามา มีงานใหม่แล้วจะมีงานจ็อบงานเสริมเข้ามาไหม อยู่ที่คุณตัดสินใจเลย อยู่ที่คุณรับ อยู่ที่คุณเลือก อยู่ที่คุณรู้สึกว่าคุณจะทำให้ชีวิตเกิดความท้าทายขึ้นไหมนะคะ ลำบากวันนี้นะคะ สบายในอนาคตในวันข้างหน้านั่นเองนะ ถ้าสบายวันนี้ก็คือลำบากแน่นอนในยามแก่นะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอาจจะรู้สึกว่าสร้างความมั่นคงมั่งคั่งเป็นราชินีเหรียญนะคะ มีความอุดมสมบูรณ์กอบโกย ช่วงกอบโกยก็กอบโกยนะคะ มีพลังแข็งแรงในการสร้างนะคะ เพราะฉะนั้นก็สร้างแล้วลุยต่อไป เพราะคุณมีเกณฑ์สร้างความมั่งคั่งให้กับตัวเอง เพราะว่าราชินีไม้เท้าขึ้นใบแรก นั่นคือความขยันการสู้การเดินหน้าอย่างเต็มที่ของธุรกิจหน้าที่การงานนะคะ แล้วก็การเติบโตนั่นเองค่ะ แล้วก็บางอย่างถ้าจะเข้ามาในช่วงจังหวะที่กำลังลุยหรือว่ากำลังสร้างอยู่นั้นน่ะ ก็มีเรื่องราวทั้งดีแล้วก็ไม่ดีเข้ามาอยู่แล้วนะคะ มีทั้งความขัดแย้งมีทั้งลบอยู่แล้วอะไรเป็นปัญหาเข้ามา ปล่อยใจสบายๆนะคะ ใช้ความรู้สึกบางอย่างที่กำลังบอกให้คุณได้รู้ว่าคุณจะเจอสิ่งที่ดีกว่าแน่นอนนะคะ เพราะว่าทุกอย่างเกิดขึ้นเพื่อสิ่งที่ดีที่สุด สี่ถ้วย อาจจะมีเรื่องราวที่ไม่ได้ดั่งใจนะคะ น้อยๆ เบื่อๆ หรือว่าอะไรในช่วงนี้ หาความสุขให้กับตัวคุณเอง The Sun ขึ้นมานะคะ สี่ถ้วย 3ถ้วยค่ะ ความสุข ถ้ารู้สึกว่า โอ้ย เต็มอิ่มกับตัวเองมากเหลือเกิน กำลังอึนๆ มึนๆ ตัดสินใจก็อะไรยังไม่ได้นะคะ รู้สึกเครียด รู้สึกตีกับความคิดของตัวเองไปหมดเลยนะคะ จะหาทางออกยังไงดี ไม่มีที่ปรึกษา ไม่มีใครคุย หรือว่าคนที่คุยคนที่ปรึกษาอาจจะให้คำตอบไม่ได้ดั่งใจเรานะคะ ก็รู้สึกว่ามันจะต้องเป็นอะไรที่คุณจะต้องอยู่กับตัวเอง เฝ้าดู เฝ้ามองความรู้สึกความคิดของตัวคุณเอง ให้มากๆ นั่นก็คือ The Hangman การหยุดนิ่งกับอะไรบางสิ่งบางอย่าง การตกผลึกเพื่อหาอะไรใหม่ๆให้กับตัวเอง เพื่อค้นหา หาโอกาสนะคะ หาอะไรเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่ามีความสุขแล้วก็สบายใจนะคะ นี่คือ3ถ้วย บางท่านมีเกณฑ์นะคะ ได้เฉลิมฉลองเรื่องราวความสุขนะคะ ดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้น ถ้ารู้สึกว่ามันอึนเบื่อนอยกับตัวเอง หาความสุขให้กับตัวเองค่ะ ไม่ว่าความสุขนั้นคุณจะหามาด้วยวิธีที่ ร้องเพลงร้องคาราโอเกะหรือว่าอะไรก็ตามออกไป hang out ช้อปปิ้งนะคะ แต่ก็ต้องระวังเช่นกันในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยนะคะ ประมาณนี้นะคะ 3ถ้วยการเฉลิมฉลองที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณอาจจะได้พบเจอกับใคร มีเพื่อนใหม่ๆเข้ามา มีสังคมใหม่ๆ มีงานปาร์ตี้ งานรื่นเริง งานสังสรรค์เข้ามานะคะ แล้วก็ The Sun ปิดท้าย ความสุขใหม่ๆกำลังที่จะเข้ามาหาคุณใน 4 วันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นกอบโกยความสุขเรื่องราวดีๆในทุกๆวันทุกๆเวลา มันมีอะไรที่ไม่ดีเข้ามาอยู่แล้ว แต่ก็เราจะต้อง ปล่อยวาง เรื่องราวนั้นไปให้ได้ ละทิ้งสิ่งนั้นไปให้ได้นะคะ คุณกำลังเชื่อมโยงกับบางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกว่า รอคอยแต่ยังไม่มองไม่เห็นแต่ยังมาไม่ถึง แต่เมื่อเรารู้สึกใช้สัญชาตญาณในการตัดสินใจไปแล้วว่ามันจะมีสิ่งดีๆแล้วก็โอกาสดีรออยู่แน่นอน The Sun นะคะ กิจกรรมใหม่ๆ Adventure ใหม่ๆความอะไรที่ใหม่ๆ ข่าวดีใหม่ๆ สิ่งที่ท้าทายกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในช่วง 4 วันนี้ แต่ถ้ามันยังไม่เกิดขึ้นไม่เป็นไร คุณทำให้มันเกิดขึ้นได้นะคะ สามารถที่จะแบบออกไปไหนก็ได้นะ ออกเดินไปปากซอยไปอะไรใหม่ๆนะคะ ไปห้างใกล้ๆซื้อของอะไรใหม่ๆให้กับตัวเอง เปลี่ยนการทานอาหารแบบที่เดิมๆนะคะ เปลี่ยนเป็นใหม่ๆบ้างอะไรแบบนี้ อยู่ที่คุณเลือก อยู่ที่คุณสร้างสรรค์ The Sun ความสุข ความสนุกสนาน chapter ใหม่ๆของชีวิตกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณใน 4 วันนี้นะคะ ข่าวดีที่กำลังจะเข้ามาหาคุณแน่นอนค่ะ มีข่าวดีเรื่องของการเงินนะคะ เข้ามาด้วยการงานที่เติบโตแล้วก็โดดเด่นนะคะ แล้วก็ช่วงเปลี่ยนผ่านช่วงหนัก ช่วงลุยกับตัวเองในช่วงนี้นั่นเองก็ หาพลังให้กับตัวเองนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่คุณกำลังสร้างกอบโกย ต่อเติมทำนู่นทำนี่นะคะ กับชีวิตของตัวเอง ไม่มีอะไรที่คุณทำไม่ได้นะคะ แค่จะต้องใจเย็นกับการอดทนอดใจรอกับความเหนื่อย ความล้านะคะ ความเหนื่อย ความล้า ความท้อ ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ ความคิด ความรู้สึก มันมีเปลี่ยนแปลงในทุกวัน บางทีสิ่งแวดล้อมนะคะ ภายนอกทำให้เราขัดแย้งกับตัวเอง ทำให้เรารู้สึกว่าเราคิดมากไปเอง คิดเป็นจินตนาการไปมากมายเลยทีเดียวนะคะ แต่บางทีก็ต้องใจเย็นปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาตินะคะ แล้วสิ่งที่คุณจะได้มาคือโอกาสและก็เงินงานในการเติบโตนั่นเองนะ ยิ่งโสดยิ่งมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ ยิ่งสร้างได้เยอะมากๆจริงๆ บางท่านก็มีเกณฑ์ได้พบเจอกับใครที่เข้ามามีความสัมพันธ์นะคะ เขาเรียกว่าพบเจอคนที่ใช่คนที่ถูกใจ เพราะว่า3ถ้วยขึ้นมาแล้วก็เดอะซันขึ้นมา มีเกณฑ์ได้ออกเดทกับคนใหม่ๆ พบเจอผู้คนใหม่ๆนะคะ พบปะ สิ่งใหม่ๆในชีวิต เช่นอาจจะเปลี่ยนงานแล้วรู้สึกว่ามันดี มันสนุกสนาน มันเพลิดเพลิน มันมีความสุขนะคะ หรือว่าอาจจะได้ พบเจอคนที่ใช่คนที่ถูกใจนะคะ มีเกณฑ์ได้สละโสดนะคะ สละโสดนี่หมายถึงว่าต้องเป็น timing จริงด้วยนะคะ อาจจะได้ไปเจอใครกับใครบางคนในงานปาร์ตี้แบบนี้ก็ได้เช่นกัน หรือว่าอาจจะถึงเวลาที่คนคนนั้นนะคะ เข้ามาวางแผนอนาคตร่วมกันกับคุณ วางแผนนะคะ สร้างเนื้อสร้างตัวตัดสินใจกันนั่นเองค่ะ อยู่ที่คุณตัดสินใจ อยู่ที่คุณเลือกด้วยแหละว่าจะยังไง เพราะว่าความรักที่ดีต้องเป็นความรักที่สร้างเนื้อสร้างตัวหรือว่า มีไลฟ์สไตล์ที่เป็นไปทางเดียวกันนะคะ อาจจะมีบางเรื่องที่คุณจะต้องตัดสินใจวางแผนดีๆในเร็วๆนี้ ใครที่เข้ามาแล้วยังเป็นอะไรใหม่ๆ ขอให้คุณหยุดนิ่งและตัดสินใจก่อน แล้วก็ระวังใครที่เป็นมิจฉาชีพทั้งออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์ด้วยนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ อะไรที่น่าเบื่อหน่อยๆตัดจบทิ้งไป หากิจกรรมใหม่ๆ adventure ใหม่ๆให้คุณรู้สึกมีความสุข มีความสนุกสนานโลดแล่นนะคะ โลดแล่นกับชีวิตโสดหรือว่าชีวิตที่คุณกำลังรู้สึกว่า enjoy กับมันนะคะ ชีวิตเราสั้นเหลือเกินค่ะ ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ดูแลสุขภาพหัวใจ ดูแลตัวเราเอง ทีนี้เรามาขอคำตอบของนางฟ้านะคะ ขอคำตอบของนางฟ้า สิ่งที่จะเกิดขึ้น ขอคำตอบค่ะ คำตอบคืออะไรนะ Let's go ค่ะ เดินหน้าเลยนะคะ ไปต่อเลยค่ะ ลุยเลย ไม่ว่าคุณจะทำอะไร not the right time เชื่อมั่นไว้นะ อะไรที่มันรู้สึกว่ายังไม่ใช่หรือว่าเป็นไปไม่ได้ เราจะรู้ได้ด้วยตัวเองว่าสิ่งที่เราวาดฝันไว้ สิ่งที่เรารอคอย มันใช่หรือยัง หรือว่ามันยังไม่ใช่นะคะ บางอย่างจะเกิดขึ้นกับคุณ บางอย่างอาจจะยังไม่เกิดขึ้นกับคุณ บางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า หรือบางสิ่งที่มันได้มาด้วยพลังงานที่ยิ่งใหญ่กว่า มันจะมีสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วมันจะว้าว มันจะรู้สึก happy และมีความสุขมากๆ คุณจะได้รับสิ่งที่คุณรอคอยนะคะ พลังแห่งความรู้สึกของความรักกำลังสื่อถึงให้คุณได้เดินหน้าไปต่อ แล้วก็ลองพยายามที่จะเปิดใจ ลองพยายามที่จะออกเดทกับใคร หรือว่าลองพยายามที่จะหาอะไรใหม่ๆให้กับตัวเองนะคะ การแสดงออกในเรื่องของความสุข ความรู้สึก จิตใจ แล้วก็การแสดงออกในเรื่องราวของทุกๆเรื่อง มันเป็นสิ่งที่ดีนะคะ บางทีการแสดงออกจากจิตใจด้วยพลังงานของเรา มันทำให้เรารู้สึกว่า เราบริสุทธิ์เรามีความสุข เราเป็นแบบนั้นจริงๆ การเสแสร้งมันไม่ได้ทำให้เราเป็นตัวตนของเราเลย สุดท้ายมันก็จะเกิด ความจริงเกิดขึ้นมานะ เพราะฉะนั้นใช้ความรู้สึกในการตัดสินใจ ใช้ ความสุขในการที่จะเลือกหรือว่าทำอะไรในชีวิต หรือว่าการใช้ความรู้สึกพูดแสดงออกพูดกับใครสักคนหนึ่งที่เป็นความรักหรือว่าที่เป็นคนที่มีความสัมพันธ์นะคะ เพราะว่า บางคนเขาไม่รู้ว่าเราเป็นยังไงหรือว่าอะไรยังไง แต่สุดท้ายแล้ว ถ้าใช่มันก็จะใช่ ถ้าไม่ใช่ เราก็จะรู้แล้วเราก็จะไม่ฝืนนะ การฝืนทำให้เจ็บปวด แล้วก็เป็นเรื่องราวที่เกิด toxic ได้นะคะ นี่คือไกด์นะคะของทุกๆคนนะคะ เดินหน้าไปต่อเลยนะคะ กับสิ่งที่รอคอยและมุ่งหวังนะคะ 3ถ้วยแล้วก็ The Sun นะคะ สิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาหาคุณนั่นเอง adventure ใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ สร้างความสุขให้กับตัวตนของคุณแล้วก็ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชมนะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ขอให้ทุกคนมีสุขภาพจิตสุขภาพใจสุขภาพกายที่แข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ